I be that young rapping dude, might just trap with you. Coming with the thunder, baby, might just clap your crew. I roll out in the morning light, whip that Harley bike, all black, I'm the party type, and it's on tonight. I just stepped in no weapon, but my outfit might take your soul. See my presence impressive, got strippers slipping off a pose. I just whip, then I swerve and wish you would. I'm Timmy Turner, turned her to a carnivore. Now she treat me like a burger. I don't know the names, but they all wanna ride. All this energy around me, I feel so alive. This must be the vibe. This must be the vibe. This must be the vibes, cause I feel.
กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Double K Florentino อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ Florentino กดสามมาเนาะกดมากับป่าแล้วก็โลมนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้ชนเลนกับแอคได้เล่นอเลนนะครับเป็น
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
อดีตแรงกอเลียสเนาะก็ไม่รู้ว่าอดีตแรงกอเลียสแต่เมื่อไหร่แต่บอกเลยว่าคนนี้เชิงนะครับ บอกเลยว่าไม่ธรรมดา ถ้าไปพลาดแต่เขาต้นเกมนี่คือผมดูทรงแล้วน่าจะยาว มันมาพลาดตรงช็อตนี้เนาะที่ว่าผมจะไปเคลียร์ creep กะว่าให้เวลสองก่อนเขาเนาะเออ
ขอให้โชค
แต่ดูทรงแล้วเขาประสบการณ์เขาก็น่าจะเยอะเหมือน เยอะเหมือนกันเนาะเพราะว่าเอออันเลนมันกดฟอร์เรนต้นเกมได้อยู่แล้วไงแล้วอันนี้คือเขาเขาทำดีมากจนผมแบบ ต้องเสีย flick มาไม่งั้นก็น่าจะตายครับ
อย่าทำให้เสียบรรยากาศ
จะตายเมื่อกี้เขาได้ first blood แต่ว่าเราก็แลกกันเนาะอยู่ในป้อม อันนี้ก็ให้น้องมาเก็บงานไปครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเคลียร์ creep ไปชิวๆครับ รอเขาพลาดเนาะค่อยหาจังหวะเล่นเนาะเจออันเลนนะครับ ถ้าว่าเอาชัวร์เลยก็ทำทำให้ผมอะตอนต้นเกมอะเคลียร์ creep ให้ได้ก่อนเวลสองก็จะดีมากเลยเนาะขนาดนี้ผมใช้เป็นพลังแฝงไอ้นี่มาด้วยนะไอ้ตี creep ที่เราตายอะเขายังกดผมได้อะเออจนแบบต้องเสีย flick ก็ไม่งั้นก็น่าจะแย่อยู่ อันนี้เรามาตัดเลนตรงข้ามเนาะมีเชิงก็เล่นกันแป๊บหนึ่งครับ แต่เราก็ต้องรีบออกเนาะเพราะว่าป่าเขาเป็นเอเลนดอร์นะครับ damage ต้นเกมค่อนข้างจะแรงเนาะอันนี้เราก็ save save ในป้อมไว้ก่อนครับ เรารู้แล้วว่าป่าเขาจบบน อันนี้ก็รอรับ creep ในป้อมไว้ก่อนครับ ติ่มๆไปก่อนเนาะฟอร์เรนต้นเกมไม่มีอะไรก็ warp กลับบ้านครับ เลือดน้อยอย่าเสี่ยงเนาะเพราะว่าเราไม่รู้ป่าเขาลงไปยังแต่เมื่อกี้เห็นแวบๆว่าไปโผล่กลางแล้วน่าจะไป fight ตรงมังกรกันเนาะ
ชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
อันนี้เรายังไปช่วย fight ล่างไม่ได้นะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเคลียร์ creep บนแล้วเราค่อย warp มาก็ได้นะถ้าจะมา แต่อันนี้คือผมไม่ได้มาเพราะดูทรงแล้วมาไม่น่าจะไหวเนาะน่าจะตายเพิ่ม
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
สกอร์ทรงๆนะครับ สี่ต่อสาม
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้ว
เชิงไม่ธรรมดานะครับอเลนคนนี้จริงๆนะ ผมก็เจออเลนมาหลายคนเนาะก็มีคนนี้แหละที่ว่าพอจะสู้ได้อยู่ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขา ulti ใส่ผมทำไมเนาะ เออผมก็เลยต้อง ulti กลับนะครับ เพราะว่า กันเขา stun เราเนาะเพื่อจะเขาจะเล่นเราก็จะได้มี ulti สู้อยู่เนาะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อันนี้เขาไม่มี ulti แล้วเราก็ห้าวได้เลยครับฟอร์เรนมันชนะอาเลนอยู่แล้วนะครับ มันอยู่ที่เชิงคนเล่นด้วยเนาะ ถ้าไม่ไปพลาดเยอะก็ ชิลครับเกมนี้ ถ้าเราไปพลาดเยอะก็รอของ อันนี้ผมกะว่าจะ warp ลงไปล่างเนาะ ดีเดินเช็คปุ่มแล้วเขาเจอเขาพอดีเนาะ นี่เขาก็เปิดผมเลย อันนี้เปิดก่อนได้ปูด เรียบร้อยครับ จี จี ลำอย่าพลาดนะครับ จริงๆ อันนี้ผมไปพลาดตรงที่ว่าป่าเขามาเติมเนาะ ถ้าว่าเราเดินกลับเข้าป้อมไปก็ไม่น่าจะตุยเนาะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็แก้เกมกันใหม่ เลนล่างก็ทรงๆนะครับ
An enemy has been defeated.
ถือว่าไม่แย่เนาะ เกมไม่ตามมากทุกคน มันว่าเกมตามไหมมันก็ไม่เชิงเนาะ แต่ว่าเราเสีย object อันนี้ก็แก้เกมกันไปก่อนครับ ดูเชิงต่างคนต่างดูเชิงกันไปก่อนเนาะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ขอให้โชคเข้าข้างเรา
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ถ้าลาดปูได้ก็ลาดครับ ถ้าลาดไม่ได้ไม่เป็นไรเนาะ เห็นไหม เขาพยายามเล่นแบบ จะสุดก็ไม่สุดเนาะ คือเล่นแบบดึงจังหวะดึงเชิงดีมากเลย อันนี้ก็เดี๋ยวให้น้องไปเก็บงานครับ เราก็ตี dark รอชิวๆเนาะ ต้องเอา ทางด้านของ object มั่งครับ เราไม่ได้มังกรก็เอา dark คืนนะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
offlane ถ้าเกิดว่า จังหวะที่ว่าเราเสียมังกรล่างนะครับ เราตี dark ได้ก็ตีตีไปเลยเนาะ ไม่ต้องรอเพื่อนนะครับ ไม่ต้องรอป่า ไม่ต้องรอ carry มาช่วยเนาะ
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหม
แล้วยิ่งเล่นฟอร์เรนด้วยมันเอาพวก object เร็วอยู่แล้ว แป๊บเดียว ลำน่าจะสามชุดก็น่าจะล่วงแล้ว ไม่มีอะไรก็ฟาร์มฟาร์มไปก่อนครับ ดูดูไปก่อนนะว่าป่าเขาอยู่ไหนเนาะ อันนี้ผมจะเล่น อาเมดเขาเนาะ แต่ ulti ว่าวก็ต้องถอยมาก่อน ไม่งั้นน่าจะโดนยาว
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
โอเคเลนล่างเราชิลละป้อมกลางก็ได้มาแล้ว เกมนี้ก็น่าจะชิวๆนะครับ อันนี้ผมลำดุด combo ไง เออเลย
A tower.
เสียงมันอาจจะอูอี้อูอี้หน่อยนะครับ ไม่ค่อยสบายกันเนาะ อันนี้เขาไม่ ulti เราก็ยังไม่ต้อง ulti เนาะถ้าเรา ulti ก่อน ulti เราจะหมดก่อนเขานะครับ
ถอย
ดึงเชิงไปก่อนเนาะดูดูไปก่อน อันนี้เดี๋ยวผมจะให้น้องเข้าไปแลกในป้อมเลยเนาะเดี๋ยวผมจะพลิกตามเข้าไป
An ally has been defeated.
เล่น
You have defeated an enemy.
สติดีนะครับจริงๆ <laughs> ตึงมากอะเป็นคนเล่นอะไรที่ว่าโอเคเลยแหละถ้าว่าทีมเขามันดีกว่านี้เนาะ
Your team has destroyed a tower.
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
อันนี้ป่าเขาดูทรงน่าจะ ไม่ค่อยเป็นหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะแต่ว่า
เดส
เขากด
ยังไม่พร้อม
เอเลนดอร์มาแก้ทางผมเนาะผมกดฟอเรนมาก่อนเขาเปิดป่ามาเป็นเอเลนดอร์ครับแล้วก็กดอเลนตามมาเนาะเกมนี้ผมไม่ได้กดฟอเรนมาแก้ทางอเลนแต่อย่างใดนะครับ
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
เขากดมาใส่ผมเนาะ
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
อืมคือแบบอารมณ์แบบอืมกลัวโดนแย่งอ่ะอือแม่งก็แบบผมก็เลือกเลยคนที่สองคนที่สามเลือกเลยครับเราไม่ต้องถ้าเรามั่นใจเราก็ไม่จำเป็นต้องรอพลิกท้ายเนาะจะเจอตัวจับหรือเจอตัวแก้ทางกันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งครับถ้าเรามั่นใจเราก็หยิบเลย first pick ก็ยังได้เลย
An ally has been defeated.
ก้าวชิดยก
รอยน้องผมไปโดนตรงกลางซะแล้วโดนโจ๊กเกอร์แล้วผมมาโดนดักอีกโอ้โหอย่างนี้
ก้าว
An enemy has been defeated.
ดอกทะลุตัวอีกบักเยอะไปไหนฟอเรน
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
An ally has been defeated.
จริงๆมี กี่ดอกมันน่าโดนมากทุกคนถ้าโดนผมบอกเลยว่าน่าจะล่วงนะครับอเลนดูดิป่าเขาตายรัวๆเลยกลับมายากครับอย่างนี้เกมกลับมายากเนาะยิ่งป่าเขาเป็นเอเลนดอร์ด้วย
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
ถ้าเสียต้นเกมแล้วโอ้โห หยาบเลย เอเลนดอร์นาคอสอย่างเงี้ยครับถ้าว่าเสียต้นเกมคือกลับมายากมากถ้าไม่แยกดันก็คือทำอะไรไม่ได้เลยเนาะ
Your team has destroyed a tower.
อันนี้กะว่าจะเอาโดมเขาด้วยเนาะแต่เขา flicker ไปอันนี้เราเดี๋ยวเราหันไปเอา mage ก็ได้
ก้าวชิดยก
โอ้โหเรามาเยอะจัดอย่างนี้
โอเค
โดนปิดตั้ง สามสี่ตัวเอาอะไรมารอดก่อน
creep ถูกส่งออกไปแล้ว
คลิปนี้ผมไม่ได้ตัดช็อต warp หรือว่าช็อตอะไรเลยเนาะเพราะว่าคลิปมันค่อนข้างจะสั้นนะเพราะว่าทีมนู้นเขากดยอมแพ้เนาะเกมมาเลยสิบกว่านาทีผมเลยไม่ได้ตัดนะครับ
วันนี้ข้ามีนัดเดทกับใครกันนะ
อันนี้กด กดสามมา rank คอมแล้วก็ rank คอนนะครับ
โจมตี
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
จริงๆ offlane ทีมเขาเล่นดีเนาะ
An enemy has been defeated.
กับ carry จะดูป่าเขาเด็ด
Onslaught.
อะไรครับเนี่ย อันนี้เดี๋ยวเรามาเคลียร์ creep กลางก่อนครับเรายังไป fight ไม่ได้นะไม่งั้นป้อมแตก
Double kill.
กลับมายากแล้วครับทีมเขามันเป็น ตัวต้นก็เล่นไม่ได้ตัว late ก็น่าจะแบกยากครับอย่าง พวกโจ๊กเกอร์เนาะ
Your team has destroyed a tower.
แล้ว roam เราเป็นแก๊กด้วยทีมนู้นค่อนข้างจะเล่นยากนิดนึง อันนี้เดี๋ยวเราฟิกลำเลย
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
ครับเกมนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละเนาะ
Your team has destroyed a tower.
ป่าเขาก็เรียบร้อย ตามสภาพ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ครับจบแล้วทีมเขากดยอม แพ้แล้ว
Your team has
เกมนี้ไม่มีอะไรมากทุกคน
Victory!
โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ